ชมทุ่งยามแลงครับยามแลงที่เป็นข่อยคำเนี่ย ชมทุ่งทุ่งนา มาดูข้าว เจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้ากำลังถอกนะครับ เนี่ยกำลังจะถอก หลังจากน้ำท่วมไปน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมไหล หญ้าตายหมด เหลือแต่ต้นข้าว กำลังงามเลย ไม่ต้องทำหญ้านะครับวันปีนี้น้ำท่วมฮะ น้ำท่วมหญ้าตายหมด เหลือแต่ต้นข้าว สวยงามมากครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้า ประมาณสองไร่นะครับสองไร่ นะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ถัดไปก็เป็นกคหก กคหกก็งามเหมือนกันครับ เพราะว่าน้ำท่วมปีนี้น้ำมาท่วมหญ้าตายหมด เหลือแต่ข้าว เนี่ยน้ำท่วมเห็นไหม น้ำหญ้าเยอะๆตายหมดเลย เนี่ย หญ้าตายหมดเหลือแต่ข้าวขึ้นมา เนี่ยหญ้าตาย น้ำมันไหลมาก คลิปนี้พามาชมข้าวนะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาข้าว มะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็กขหก กำลัง กำลังถอกงามๆเลยนะครับ นึกว่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วมีแต่หญ้า น้ำท่วม สองสามวันหญ้าตายหมด เหลือแต่ข้าว เต็มทุ่งเลย คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ